การสอบขับรถที่สำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยาสาขาภูซาง มีด้วยกัน สี่ จุด จุดที่หนึ่งให้ขับรถตรงไปห้ามชนหลักทั้งสองข้าง เลยจากหลักแล้วให้ขับถอยกลับมาห้ามชนหลักทั้งสองข้างถือว่าผ่าน โดยให้ขับถือพวงมาลัยตรงๆ แล้วค่อยๆถอยกลับมาหลังจากถอยให้พ้นหลักแล้ว ให้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเพื่อขับรถไปยังจุดที่สอง โดยให้ขับรถขึ้นเนินแล้วให้ล้อหน้าอยู่ระหว่างเส้นสีขาวสองเส้นบนเนิน แล้วจึงหยุดรถหลังจากหยุดรถสักครู่แล้วก็ให้ขับตรงไปข้างหน้า แล้วให้เปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อขับเลี้ยวขวาตามโค้งถนน เพื่อไปยังจุดที่สาม คือจุดจอดชิดฟุตบาทหลังจากเลี้ยวแล้วให้พยายามขับรถชิดขอบทางแล้วให้ล้อรถทางด้านซ้ายชิดขนานกับเส้นสีขาวที่ขอบทาง และด้านหน้าไม่ให้เกินเส้นสีขาวคู่ตรงด้านหน้า ซึ่งเป็นจุดที่สาม หลังหลังจากจอดแล้วก็ให้เปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อออกจากจุดที่สามไปยังจุดที่สี่คือจุดถอยหลังจอดเข้าซอง โดยให้พยายามขับรถชิด เสาหลักทางด้านซ้ายให้มากสุด และให้ ด้านท้ายของรถ ตรงกับเสาหลักสุดท้ายของซอง แล้วก็ให้หักพวงมาลัย ทั้งหมด หักพวงมาลัยมันทางซ้ายทั้งหมดเลย แล้วก็ใส่เกียร์ถอย ถอยจนถึง เรามองกระจกด้านข้างเห็นเสา ข้างหลังต้นสุดท้าย แล้วก็หักพวงมาลัยตรง แล้วก็ถอยไป จน ดูจากกันชนหน้ารถ ตรงกับเสาหลักเสาแรกของซอง แล้วก็ให้หักพวงมาลัย ขวาหมดเลย แล้วก็ถอยเข้าซองไป ต้องหมั่นดูด้านหลังด้วยเพราะว่าอาจจะชนหลักด้านหลังได้ ถ้าชนหลักแล้วก็ถือว่าสอบไม่ผ่าน เมื่อถอยเข้า เริ่มขนานกับซองแล้วก็ให้บิดพวงมาลัยตรงแล้วเดินหน้า ให้อยู่กึ่งกลางของซอง อ่า แล้วให้ครูฝึกครูที่ทดสอบดู หลังจากนั้นก็ ให้ถอยขับรถถอยหลัง แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวา แล้วก็หักพวงมาลัยขวาหมดเลย แล้วก็ใส่เกียร์เดินหน้าขับรถออกจากซอง โดยที่ไม่ชนกับหลัก ซึ่งถือว่าสอบผ่าน